สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูไมค์ครับนะครับ มาทดสอบไมค์ BOYA mm หนึ่ง ครับนะครับ รุ่น เอ็ม เอ็ม หนึ่ง หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเพิ่งได้มานะครับ ได้สั่งไปทาง Lazada นะครับ Shopee นี่แหละนะครับ แล้วก็เพิ่งได้รับมาก็เลยมาแกะกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างข้างในแล้วจะไปทดสอบกันครับ ก็มีอะไรบ้างด้านในนะครับ ราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับ ราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่านะครับ ก็มีไมค์ครับนะครับ ติดขนแมวมาด้วยนะครับ มีอ่าซองใส่นะครับ ซองสีดำนะครับ อ่ามีตัวหนังสือโบย่าเช่นเดียวกันครับ มีอ่าเป็นคู่มือนะครับภาษาอังกฤษครับนะครับ แล้วก็มีจะเป็นใบรับประกันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ เป็นล็อกใส่สำหรับหัวกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการใส่ก็คือไม่ยากครับอ่าเราอาจจะต้องรูดขนแมวให้ไปด้านหน้าแบบนี้ก่อนนะครับ แบบนี้ก่อนแล้วก็ใส่เพราะว่ามันมันจะทำให้ทับครับนะครับทำให้ทับ ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วมันจะไปหนีบขนแมวนะครับ มันจะทำให้ขาดนั่นเองครับนะเราก็รูดไปก่อน รูดไปแบบนี้ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไป นี่แบบนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ติดที่หัวกล้องครับ ก็หมุนติดที่หัวกล้องได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะแล้วก็มีแจ็คครับ เป็นสองแบบครับแบบสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็แบบอ่าติดหัวอ่าใส่กล้องนะครับ วิธีสังเกตครับมีสองแจ็คแบบนี้ครับ วิธีสังเกตว่าเราใช้ตัวไหนใช้สมาร์ทโฟน ตัวไหนใช้กล้องนะครับ ก็จะมีถ้าตัวไหนที่เป็นกล้องนะครับ ก็จะใช้สำหรับกล้องก็จะมีสองขีดทั้งสองด้านแบบนี้ครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้ด้านหนึ่งก็มีสองขีดนะครับ อีกด้านหนึ่งนี่ก็มีสองขีดเช่นเดียวกันครับ อันนี้คือใส่กล้องครับ เพราะว่าด้านหนึ่งก็เสียบที่กล้องใช่ไหมครับ ด้านหนึ่งก็เสียบที่ไมค์ใช่ไหมครับอ่ะถ้าเป็นตัวที่เป็นใช้สำหรับสมาร์ทโฟนนะครับ ด้านหนึ่งจะมีสามขีดนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับอ่าด้านหนึ่งมีสามขีด อีกด้านหนึ่งก็จะมีมีสองขีด นี่นะครับ อันนี้ก็เสียบที่ไมค์นะครับ ส่วนด้านสามขีดนี้ก็เสียบที่สมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับอ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปใช้งานนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับว่าเป็นไงครับ
I don't wanna be.
บรรยากาศตอนนี้ <coughs> ร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนตับแตก ร้อนชิบหาย <laughs> ร้อนชิบหายเลยนะครับ ผู้คนก็มาเยอะแยะครับนะครับ แต่บรรยากาศร้อนนิดนึงครับเพราะว่าถ้ารอนิดนึงพระอาทิตย์ตกครั้งนี้นะครับ จะสวยครับนะครับที่นี่นะครับ ไปไร่อุ่นรักนะครับอำเภอพบพระจังหวัดตาก นะครับ วันนี้เราจะทดสอบไมค์ครับไมค์ Boya mm หนึ่งครับนะครับของโบย่านะครับเรานำมาใช้กับกล้อง ซึ่งสามารถใช้ได้กับสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ เครื่องมือถือนะครับ หรือกล้อง นะครับ ดี เอส แอล mirrorless ได้หมดครับนะครับ เสียงจากกล้องตัวนี้นะครับ เป็นเสียงจากไมค์ เอ็ม เอ็ม หนึ่ง ครับนะครับ ของโบย่านะครับ ซึ่ง กำลังจะมาทดสอบ การใช้มือถือถ่าย vlog ครับของเรามี ห้า ไอ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาถ่าย vlog กันครับ เดี๋ยวมีนี่นายแบบครับนะขอดูหน้านายแบบหน่อยสิ นายแบบครับเป็นไงครับขอยิ้มนะครับนายแบบครับ ทำไมยิ้มแบบนี้นะครับปวดขี้แล้วครับ
ร้อนอะ
ร้อน เอานะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่าย vlog กันครับ ใช้มือถือนะครับเราใช้มือถือจะตัดต่อจากมือถือนะครับ นะครับ เราจะลองใช้ไมค์จากมือถือด้วยครับไมค์โบย่านะครับ สามารถเสียบกับมือถือได้ สมาร์ทโฟนได้ครับ มีสาย สายแจ็คมาให้เรานะครับสองสายครับ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาถูกพอสามารถใช้ได้ครับ
I don't wanna be.
ถ่ายตอนเดินก่อน ถ่ายตรงเท้าครับ ตอนเดินกำลังก้าวไป นะครับช็อตแรก อ่ะ เดินไปตรงนี้สมาร์ท อ่ะ เดินไปตรงนี้
ทางไหน
เดินไปตรงนี้ลูกก้าวไปตรงนี้ครับผมจะใช้มือถ่ายนะครับ ไม่ใช้ gimbal อะไรนะครับใช้มือถือเพิ่งก่อนดิรอก่อนดิ ว่า อ้าว เดินเฉยๆครับ ไป แล้วดึงขึ้นมาให้เห็นป้าย นี่ ไรอุ่นรักนะครับ อืม แล้วก็แพนกล้องมาด้านขวา ให้เห็นดอกไม้ นะครับ สีสวยๆก่อน แพนไปสักนิดนึง แค่นี้ อ่า ตัวที่สองครับ เดินเข้าหากล้องครับ ผมจะถอยครับ อ่า เดินเข้ามา อันนี้ใช้ด้วยมือนะครับ มือ มือถือถ่ายเลยนะครับ ไม่ได้ใช้กิมบอนอะไรนะครับ <laughs> อ่ะ อันนี้เดินไป ผ่านไป ผ่านไปดิ เดินไปฟืบ แล้วก็เดินตาม อ่า แล้วก็ก้มดูดอกไม้หน่อย อ่า จับมาดูดอกไม้หน่อย จับดอกไม้ดูหน่อย เออ ดอกไม้ดูหน่อย อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก่อน ก่อน อ่า อืม ยิ้มให้กล้องหน่อยนึง <laughs> เอาไปดูดาวเรืองต่อ นั่งดู ไม่ใช่ดาวเรืองตกอะไรวะเนี่ย อ่ะนั่งลง
ดอกดาวเรืองนั่นแหละถูกแล้ว
อ่าเดินตรงนี้ มา อ่าเดิน เดินข้างๆครับ ถ่ายข้างๆ ก็ไม่ได้วางแผนว่าจะต้องถ่ายอะไรบ้างนะครับมาถึงก็ นึกขึ้นได้ว่าเออลอง ลองวอล์กด้วยมือถือดูนะครับแล้วก็ เอามือถือมาด้วยแล้วก็เอาไมค์เอากล้องมาด้วยก็เลยลองดูนะครับ
อันนั้นเขาคิดได้ตั้งนานแล้วครับ
ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนมาที่กล้องหน้า นะครับของมือถือ Realme ห้า ไอ นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มความสวยงามนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มโดรน ถ่ายเข้าไปหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าตรงนี้ได้มาก็อยากจะถ่ายบรรยากาศมุมสูงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้โดรนครับเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวนิดนึงครับ
It's 'cause they haven't found you yet. 'Cause everyone I know, they're afraid, afraid of their own skin. With nothing left to show, we're afraid, afraid of where we've been. You gotta let me in. I'm not a monster, I'm barely your friend. You're drowning in water. I lend you my hand. You're falling the lever. Release my regret. Is this all you wanted? It's all in your head.